วันนี้ก็เอาดินมาใส่ให้น้องเพิ่ม ดินนี่ก็มันจะมีปุ๋ยบวกมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ที่เป็นเม็ดเม็ดสีเหลืองๆอะค่ะ มันจะยี่ห้อนี้มันจะบวกปุ๋ยมาด้วย มันก็แพงเพิ่มมานิดหนึ่งก็คงบวกปุ๋ยนะ ในขณะที่ยืนด้อมๆมองๆดอกไม้หน้าบ้าน ปรากฏว่ามีคนจูงหมาเดินผ่าน เขาเห็น ไอ้ไอ้ต้นเนี้ยค่ะ ที่เราย้ายมาจากทางฝั่งนี้ เขาชื่นชมว่า ดีมาก สวยมาก โอ้ย ทำไงดี ไอ้เราก็บ้ายอซะด้วย ที่จริงแล้วน่ะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะปลูกตรงนี้ เจ้าของ เจ้าของหมู่บ้านเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ถ้าเราดูแลอย่างดี เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอก ยิ่งดีซะอีก แต่ว่า ที่จริงแล้วตั้งใจจะไปปลูกข้างบ้านด้านซ้ายมือก็ยังมีที่ให้ปลูกได้ ก็คือรอไปเคลียร์ เคลียร์ดินแล้วไปขุดดินแค่นั้น ทีนี้ไอ้คนเดินผ่านมาก็ชมนู่นนี่นั่น ไอ้เราก็คนบ้ายอเนาะ เอ้า ที่จริงแล้วไอ้ ไอ้ ไอ้ตอนที่ ตอนที่นี่ก็คือฝังตื้นๆฝังแบบไม่ให้มันเหี่ยวก่อนอะ ไปไปมามาก็เอา จะกลายเป็นว่าปลูกตรงนี้ แล้วมันไม่ได้หมดแค่นี้นะ มันจะกลายเป็นว่าแถว แถวนี้ แถวตรงนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นสวนดอกไม้ สีสันอีก ตายตาย อืม ปลูกไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่ามันทำให้บริเวณสวยงาม แล้วก็คนเดินผ่านเขาก็มีความสุขสดชื่นไปด้วย แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราไม่อยู่แล้วกลับประเทศไทยสองเดือนอย่างเงี้ย คือจะต่อท่อน้ำมาฝั่งนี้เพื่อให้น้ำมันหยดใส่ดอกไม้ได้ยังไงเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปวางท่อที่มันสูงขึ้นมาแล้วคนเป็นอันตรายกับคนเดินผ่านเนี่ย เขาสะดุดหกล้มหรืออะไรเนี่ย โอ้ย เขาเอาเรื่องได้ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเอาจริงจังก็ต้อง โอ้ย ทำไง แต่ร่องท่อตรงนี้มันน่าจะได้นะ อืม เดี๋ยวถามสามีก่อนว่า ถ้าต่อท่อพลาสติกมา เนี่ย เส้นมันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่นะ ท่อฝั่งนี้แคบ ฝั่งนี้น่าจะยัดได้อยู่ โอ้ย กลัวคนเดินสะดุด คือถ้าจะ ถ้าจะปลูกดอกไม้เพิ่มเนี่ย มันจะมีปัญหาแค่การรดน้ำ ส่วนตรงนี้นี่ ท่อสายไฟที่เราวิ่งเอาไปใส่รถน่ะ มันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าสายมันเล็ก มันเล็กกว่าท่อน้ำเยอะ แล้วเวลาเราลงเนี่ย เรา มันก็อยู่ในร่อง เราก็ปิดอย่างดี คือคนเดินไม่สะดุดอ่ะ โอ้ย ที่ ที่นี่ไม่ได้ เน้นความปลอดภัยของคนอื่น โดยเฉพาะเลย ขนาดซุ้มเนี่ย มันก็สูงสองร้อยเนาะ แต่ว่าบางคนมันร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ย สามีก็บ่นว่า เขาลงขั้นบันไดมาตรงนั้นอ่ะ เขาจะชน เอ้า ขนาดมันอยู่ในบ้านเราอะ จนได้ติดป้ายข้างบนเห็นไหม บอกว่าห้ามเดินผ่านตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คือปิดตาย เขาห่วงคนอื่นน่ะ ดูสิ ถึงจะเป็นบ้านเราอะ แต่ถ้าหัวเขาชนหรืออะไรบาดเจ็บขึ้นมาเราต้องรับผิดชอบ เอ้า ไหนๆก็ไหนๆก็เลยเอาบ้ายออยู่แล้วเนาะตรงนี้ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขุดเสริมเพิ่มแล้วก็เอาดินใส่ให้น้องไปเลย เอ้าปลูกก็ปลูก อือ เอา ไม่รู้จะว่ายังไง แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรีบทำก่อน อันนี้เพิ่งเอาดินลง ตรงนี้ก็ยังเปื้อนๆ เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดล้างทีหลัง แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ